สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วนะครับผมที่เราจะได้เริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม ครั้งแรกพร้อมๆกันนะครับผมแต่ยังมีพี่ๆบางท่านนะครับผมที่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับผมแล้วแบบไหนนะครับที่จะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับผมแล้วถ้าทำหลังวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยจะเสียสิทธิ์หรือไม่นะครับ แล้วเงินที่เหลือในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม ในรอบที่ หนึ่ง ถ้าจะนำไปใช้ต่อในรอบที่ สอง ได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เตรียมพร้อมก่อนใช้สิทธิ์นะครับแบบไหนต้องยืนยันตัวตนนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่กดเข้าไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งเฟสที่ สาม แล้วปรากฏข้อความดังรูปด้านซ้ายนะครับที่มีข้อความเขียนว่ากรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมเพื่อใช้สิทธิ์ในโครงการนะครับถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับผมท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยืนยันผ่านทางช่องทางการสแกนใบหน้าผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับหรือว่าจะยืนยันตัวตนด้วยแอปกรุงไทย เน็ก ก็ได้นะครับหรือจะไปเสียบบัตรประชาชนนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม รุ่นใหม่สีเทาของธนาคารกรุงไทยก็ได้นะครับ หรือท้ายที่สุดแล้วนะครับผมถ้าทำด้วยตนเองแล้วนะครับไม่สำเร็จนะครับแนะนำว่าให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาใกล้บ้านนะครับผมเขาจะช่วยแนะนำแล้วก็ทำให้เรายืนยันตัวตนผ่านได้ง่ายๆนั่นเองนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับผมที่กดเข้าไปที่แท็บเมนูโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับแล้วปรากฏข้อความที่เขียนคำว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมนั่นหมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไม่ต้องไปยืนยันตัวตนใหม่นะครับท่านเตรียมที่จะใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามได้เลยนะครับผมตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ผ่านทาง Gwallet บนแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังไม่สะดวกไปยืนยันตัวตนในช่วงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนหลังวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้นะครับผม แต่ก่อนที่ท่านจะไปใช้สิทธิ์นะครับท่านจะต้องยืนยันตัวตนให้ผ่านก่อนนะครับจึงจะเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการได้นะครับ สำหรับรอบการจ่ายเงินในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามเนี่ยจะได้รับสิทธิ์รวมกันก็คือ สามพัน บาทนะครับจะได้รับเงินนะครับแบ่งออกเป็นสองรอบดังนี้นะครับรอบที่หนึ่งนะครับผมเงินจะเข้าในวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ใช้จ่ายระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน หกสิบสี่ นะครับ และรอบที่สองนะครับ เงินจะเข้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ วงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใช้จ่ายระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับผม และก็มีคำถามต่อมานะครับผมว่าถ้าเงินในรอบที่หนึ่งเนี่ยเรายังใช้ไม่หมดนะครับ สามารถเอาไปใช้ต่อในรอบที่สองได้หรือไม่นะครับผมสำหรับคำตอบก็คือนะครับผมเราสามารถนำเงินที่เหลือในรอบที่หนึ่งเนี่ยไปใช้ต่อในรอบที่สองได้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่เพิ่งใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามครั้งแรกนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนใช้สิทธิ์นะครับ ท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปที่ Gwallet ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่ยังไม่เคยเติมเงินเข้า Gwallet นะครับ ผมได้ทำคลิปรีวิววิธีการเติมเงินเข้า Gwallet ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ สามารถเข้าไปศึกษาต่อกันได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเติมเงินนั้นก็ง่ายมากๆนะครับ ไม่ต้องใช้เลขบัญชี Gwallet เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ มีข้อสงสัย หรือว่ามีข้อแนะนำนะครับ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ